นี่ พามาชมสวนแต่เช้าเลย รดน้ำต้นไม้เนาะ อากาศเย็นนิดหน่อยวันนี้ โอ้โห ดูต้น วิสทีเรียนะ ขึ้นแบบ crazy มากเลยคุณผู้ชม เหมือนป่าดงดิบเลยนะ รดน้ำให้น้องๆหน่อย ผู้ชมมีอะไรไม่ดูลูกฟิกออกแล้ว ดิฉันไม่เคยรู้ว่าฟิกมันไม่มีดอก แล้วก็ออกเป็นลูกเลยเหรอ เพิ่งเห็นครั้งแรก ตายแล้ว <laughs> งงมากเลย ลูกฟิก ต้องสำรวจดูแล้วมีกี่ดอก มีโอ้ มีหลายลูกเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว อาต้องดีใจแน่ๆเลย ปลูกมาสามปีแล้วเพิ่งมีลูก ดิฉันไม่เคยทราบว่าเขาจะออกเป็นเป็นลูกเลย นึกว่าจะออกเป็นดอกก่อน มะเดื่อออกเป็นดอกเป็นลูกเลยเหรอ งงมากเลย ดอกไม้สวยมากเลยผู้ชม ดอกกำลังงามเลยคุณผู้ชม หน่อไม้เพียบเลยคุณผู้ชม เนี่ยหน่อไม้ขึ้นมาเยอะเลย ตาเป็นฟินอยู่กับเรายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ ตกมั่งแตกมั่งดอกไม้สวยๆนะคะ บนระเบียงน้อยๆของนิตานะจ๊ะ ปีหน้าดอกวิสทีเรียจะเต็มไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะเขาโตไวมากเลยนะคะ เนี่ย ฝั่งโน้นก็มีนะจ๊ะ ดอกกุหลาบ สวยไหม ดอกสีชมพู ที่นั่งดื่มกาแฟนะคะ โอเค อันนี้ได้ต่อสายยางมาจากห้องครัวนะคะ เพราะว่าข้างนอกไม่มีที่ใส่ก๊อกน้ำนะคะ ระเบียงแคบมากค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าได้ความยาวตรงนี้ก็เลยดีกว่านิดหนึ่งนะคะ มุมนี้มุมหน้าต่างห้อง เอา วันนี้ทำปลาต้มนะคะคุณผู้ชม มาทำปลาต้มด้วยกันเนาะ ปลานี้เขาเรียก red bream นะคะเป็นปลา red bream ที่ซื้อมาจากเอ่อ เขาเรียกอะไร fishmonger ร้านปลานะคะ เขาขายให้อันนี้ไม่กี่ปอนด์เองค่ะเป็นปลาที่ถูกมากๆนะคะ ตอนนี้ปลานี้ได้หมักเกลือน้ำตาลนะคะเอาไว้ในตู้เย็นประมาณสองวันแล้วนะคะ เนื้อเขาก็เลยแข็งๆอย่างเงี้ยนะคะ ล้างล้างแล้วแต่ก็ได้ประมาณนี้ เนื้อไม่ยุ่ยนะคะเนื้อแข็งโป๊กนะคะตอนนี้ ในนี้ก็จะมีข้าวเหนียว แล้วก็ กระเทียมสับนะคะ พริกไทยหน่อยหนึ่งแล้วก็มีน้ำตาลและเกลืออีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ จะมาคลุกแล้วเนาะ ผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมนิตาก็ใส่นี่เนาะ พริกเอ้ยนี่เนี่ย ใส่พริก เข้าไปในนี้เลย นี่นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เราทำเสร็จแล้วเนาะเราก็ใส่ถุงแล้วก็ไปใส่เครื่องซีลนะคะ เครื่องซีลมันก็ไม่แพงเนาะ เครื่องเขาเรียกอะไร สูญญากาศ อันไม่กี่บาทเองนะคะ แต่ว่าเราถนอมอาหารได้ อย่างดีเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ ข้างนอก เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นน้ำน้ำเนาะเขาเป็นคือเขามีน้ำของเขาออกมาแล้ว เนี่ย นิดหน่อยนะ เนี่ย อืม กลิ่นหอม Yeah, that look better. Ooh. ชิมชิมอ่ะชิมเลยลูก ชิม ชิมเลยลูก ชิมเลยค่ะ
โอ้ โอ้ อืมก็อบลัง
Go.
อืมค่ะ
อ้าวนานแล้วเต้นแล้วเป็นไงบ้าง
อื ม อุ้ยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ออกเปรี้ยวไหม
นึกว่ามันออกเค็มกว่าเปรี้ยวนะแม่